Coronary Calcium Score
มันคืออะไร ไม่เห็นเกี่ยวกับโรคอ้วนเลย ออกกำลังกายก็ได้แล้วป่ะ
คุณใหม่มีความเสี่ยงในเรื่องของเส้นเลือดหัวใจ มีความดันสูงความเสี่ยง
จริงเหรอวะ ถ้าเรานอนครบ 8 ชั่วโมงจะเผาผลาญไขมัน 300 แคลอรี่ อย่างนี้ก็เจ๋งอะดิ ไหนลองดูดิ เฮ้ย ดีจริงด้วย แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วอะดิ ชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ เฮ้ย 140 เฮ้ย ไอ้เก้าอี้เนี่ยนะ ทำทั้งทีมันไม่ทำให้มันใหญ่กว่านี้วะ เฮ้ย ลดหน่อยดิวะ ลิฟต์นี้อีกแล้วเหรอวะ ไม่ได้ขึ้นอีกแล้ว ทำไมไม่เห็นเหมือนที่เขาบอกกันเลยวะ เฮ้ย เอาไว้ลดวันหลังก็ได้ เสียชีวิต 200 รายต่อวัน เพราะโรคอ้วนเนี่ยนะ สถิติคนไทยตายที่โรคอ้วน เฮ้ย ไม่ใช่หรอกมั้ง เฮ้ย เจออีกแล้วว่ะ
ใหม่ หมอเตือนเราใช่ไหมว่าหัวใจเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะคะ ต้องรีบไปหาหมอหัวใจนะคะ
สถิติคนไทยตายที่โรคอ้วนตายที่โรคอ้วน
หมอเตือนเราใช่ไหม
ตายตายอ้วนตายตายที่โรคอ้วน
ต้องรีบไปหาต้องรีบไปหาหมอหัวใจ
ตาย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  ไม่ได้แล้วสงสัยต้องลดจริงจัง
13 14 15เฮ้อพอแล้ว ออกกำลังกายแล้ว
ใหม่
หรือว่า
อาการเริ่มหนักแล้วไปหาหมอเถอะ
ครั้งนี้เราจะเป็นแล้วจริงๆ ไม่หรอกเราจะไม่ไปหาหมอเราจะไม่ไปหาหมอยังไงผมก็จะไม่ไปหาหมอ
ใหม่ อาการเริ่มหนักแล้ว ไปหาหมอเถอะ
วันนี้ยอมมาหาหมอแล้วเหรอคะ
นี่แหละครับหมอใหม่หมอหัวใจสุดท้ายผมก็ต้องยอมมา
โอเคได้เลย ก็เบื้องต้นนะคะ ผลเลือดของคุณใหม่เนี่ยมีค่าไขมันสูง มีเรื่องของน้ำตาลที่เสี่ยงเป็นเบาหวาน แล้วก็มีค่าตับผิดปกติ เป็นข้อบ่งชี้ที่ค่อนข้างอันตราย อีกอันนึงเลยหมอคิดว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของหัวใจ คุณใหม่ควรจะทำ CT Coronary Calcium Score
แคลเซียมสกอร์อีกแล้วเหรอครับ
CT Coronary Calcium Score เป็นการวัดระดับแคลเซียมผนังหลอดเลือดหัวใจ ตรวจหาหินปูนในเส้นเลือดหัวใจ ที่อาจเกาะอยู่ในผนังหลอดเลือด ลิ้นหัวใจ เยื่อหุ้มหัวใจ ซึ่งอาจนำไปสู่โรคหัวใจ และหลอดเลือดตีบตัน การตรวจนี้ทำให้แพทย์ช่วยประเมินแนวทางการรักษาของคนไข้ได้
มันจะเจ็บไหมครับ
ขั้นตอนการทำคือไม่น่ากลัวเลย ก็คือเข้าไปอยู่ในอุโมงค์มันไม่มีการเจาะเลือด คุณใหม่เข้าไปนอนในอุโมงค์แป๊บเดียว แล้วก็จะสกรีนหาว่ามีแคลเซียมอยู่ผิดที่ผิดทางหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเกิดมันมีแคลเซียมผิดปกติมาอยู่ตรงบริเวณหัวใจเรา อันเนี้ยไม่ถูกต้อง มันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่ง ถือว่าเป็นด่านแรกของการตรวจหัวใจเบื้องต้น เป็นไงบ้างไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหัวใจของเรา ปกติหัวใจเราไม่มีกระดูกอยู่ มีนิดนึงนะคะ จุดเล็กๆ เท่านั้นเอง อยู่ที่เส้นเลือดหัวใจของคุณใหม่
จะมีอันตรายอะไรไหมครับ
เราเริ่มมีความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจแล้ว คุณใหม่ต้องคุมให้ดี อะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยง
อย่างเงี้ยต้องทำยังไงถึงจะหายครับ
แคลเซียมที่เกิดขึ้นแล้วมันอาจจะไม่ได้หายไป ก็ป้องกันความเสี่ยงคือการลดน้ำหนัก คือการคุมไขมัน ความดันเบาหวาน ออกกำลังกาย คุมอาหารให้ดี ถ้ามีบุหรี่ต้องเลิกเด็ดขาด อายุ 30 กว่าแบบคุณใหม่อะค่ะ เรายังไม่คาดหวังให้คนไข้มีหินปูนเกาะหัวใจแบบนี้นะ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนที่เห็นชัดมากว่าคุณใหม่จะต้องรีบดูแลโรคหลอดเลือดหัวใจของตัวเอง
กับแค่จุดเล็กๆเนี่ยนะครับ
ใช่แล้วจุดเล็กๆกว่ามันจะเกิดได้ มันเกิดการอักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันถึงเกิดเป็นตะกอนยังแก้ไขทัน เป้าหมายขั้นแรก 10% จากของเดิมไปก่อน ดีไหม
14 กิโล
ทำได้
10%ให้เหลือ 126 กิโล
ทำได้
ฮึบ14 โล หมอบอกว่าเราทำได้ ก็มาดิ
ศูนย์รวมแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง โรงพยาบาล Navavej 1507